แซ่บสะเดิดมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผม พบพ้อกับช่างกวางแซ่บสะเดิดครับผมพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผม มื้อนี้เสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับผม ต้มยำครับผม เมนูแซ่บๆแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ย เบิ่งสีและหน้าตาพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บครับผม แดงจึ่งขึ่งครับผม มาครับผม บ่ต้องเว้าหลายให้เสียเวลาครับผม กับช่างกวางแซ่บอย่างเดียวพี่น้องนะครับผม โอ้ย น้ำข้นๆพี่น้องนะครับผม นี่ น้ำเย็นตาโฟ ราดไปเลยพี่น้อง มาเด้อครับผมพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินปลากะ มากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆกับช่างกวางแซ่บสะเดิดอีกแล้วครับผมมื้อนี้ มาพี่น้อง คำแรกแหกหมานนำกันคือเก่าครับผม เส้นบะหมี่เหนียวๆนุ่มๆครับผม มาพี่น้อง ลุยนำกันครับผม รสชาติเข้มข้นมากๆพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำครับผม ไป ลุย หมูเด้ง โอ้โห มาครับผม ลงท้องพี่น้อง เย็นตาโฟต้มยำครับผม ไป ลุย เกี๊ยวลูกโตๆ หมึกกรอบมากๆ ไข่ต้มครับผม ลุยครับ นี่ครึ่งฟอง ลงท้อง ชิ้นปลาครับ ปิดจ็อบด้วยกุ้ง ครับผม กะ <coughs> ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ช่างกวางแซ่บสะเดิดเด้อครับผม ที่จะได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับผม สำหรับเมนูแซ่บสะเดิดนี้ก็ได้เบิดอีกแล้วครับผม ครับผม จั่งใดมื้อนี้กะช่างกวางก็ต้องขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ